ครับสวัสดีครับ ผมเพชรก้นเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับ วันนี้ผมพาท่านมา ชมบ้านจำลองของพี่น้องชาติพันธุ์ไตยองนะครับ ในงานมหกรรม ดอกไม้อาเซียนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวัน ที่ เก้าแล้วครับเนาะ เอ่ออีกวันเดียวนะครับ วันที่สิบก็จะสิ้นสุด งานมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะครับ แต่วันนี้นะครับ เป็นคิวการแสดงวิถีชีวิต วัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยยองนะฮะ พี่น้องชาวไทยยองที่ผมพาท่านมาชมนี่ก็ เป็นบ้านเรือนของพี่น้องไทยยองนะฮะ พี่น้องชาวไทยยองก็อพยพมาจากทางจีนนะตอนตอนใต้นะครับจากจากสิบสองปันนานะครับ ลงมาถึงเข้าสู่ประเทศไทยก็เมินมาแล้วนะครับเนาะ หลายช่วงคนละเนาะ ก็โดยเฉพาะพี่น้องไทยยองที่อยู่นักที่สุดก็จะอยู่ที่ชุมชน สันตังหลวงนะครับ สันตังหลวงอำเภอแม่จันนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งวันนี้ทางพี่น้องชาวไทยยองนะฮะ บ้านสันตังหลวงก็ ยกหมู่บ้านมาเลยฮะมาแสดงวิถีชีวิต วัฒนธรรม ในงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะครับ ที่ผมพาท่านมาชมตัวนี้เป็นบ้านจำลองของเปิ้นนะครับ ตอนในช่วงตอนนี้ยัง ผู้คนยังบ่คึกคักเตือเพราะว่าเป็นช่วงเช้านะฮะก็เวลาประมาณ เก้าโมงกว่านะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ของภายในบริเวณข่วงวัฒนธรรม นะครับ จังหวัดเชียงรายครับ ข่วงชาติพันธุ์นะครับ เชื่อมต่อกับสวนดอกไม้งามนะครับที่มหกรรมไม้ดอกอาเซียนนะฮะ ก็ผมพาท่านมาชม บ้านจำลองของไทยยองก่อนนะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับ ก็พี่น้องไทยยองก็ มีเอกลักษณ์มีทั้งภาษา มีการแต่งกาย แล้วก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นนะฮะ ช่วงนี้ตรงนี้จะเป็น ตรงมุมของ เปิดห้องว่าที่บูชาพระนะครับ เป็นหิ้งพระเป็นโต๊ะหมู่บูชาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนก็จะมี การประดับภาพบรรพบุรุษภาพต่างๆนะครับ พุทธประวัติ นะฮะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ มันก็จะมีการปรับทำเป็นประวัติของหมู่บ้านนะครับเนาะ ประวัติของการพัฒนาวิถีชีวิต การแต่งกาย ความเป็นอยู่นะฮะแสดง วิถีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยยองครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งหิ้งน้ำนะครับ ธรรมเนียมของพี่น้องไทยยองก็จะมี เป็นห้องว่าหิ้งหิ้งน้ำเป็นน้ำดื่มบริการน้ำดื่มนะฮะเป็นหม้อน้ำนะครับ คนโทนะฮะคือคนมาแขกมาเยี่ยมมาเยียนก็ได้พักผ่อน ดื่มน้ำดื่มท่ากันตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลาน อ่าเป็นลานหน้าบ้านนะครับ บนบ้านของพี่น้องไทยยองนะครับ ผมจะพาท่านเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะครับ เป็นเป็นห้องนอนและห้องครัวนะครับ และนี่จะเป็นห้องห้องครัวนะครับ ห้องครัวทำมาทำทำกินทำกับข้าวของพี่น้องชาวไตยองนะครับ ก็จะมีเครื่องทำครัวเป็นหม้อไหตะไลปากเนาะ แล้วก็จะมีการเอาเก็บหักอนุรักษ์เมล็ดพันธุ์ต่างๆไว้เพื่อปลูกในฤดูกาลต่อไปนะครับ มีการคัดพันธุ์พืชพริกมะเขือขิงข่าตะไคร้นะฮะเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อเพาะพันธุ์เอาเตรียมปลูกในฤดูเพาะปลูกในปีต่อไป อาหารการกินของพี่น้องชาวไตยองก็จะคล้ายๆกับคนเมืองเหนือบ้านเราครับ ก็จะมีน้ำพริกน้ำผงนะครับเนาะผักนึ่งไส้กรอกไส้อั่วน้ำพริกตาแดงแกงผักกาดนะครับอันนี้ก็ข้าวเหนียว อันนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆกับคนคนเมืองเหนือคนไทยยวนเรานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจานบ้านนะครับ จานบ้านก็เป็นสำหรับที่อาบน้ำนะครับ เป็นที่อาบน้ำเป็นที่ล้างถ้วยล้างจานนะครับ อาบน้ำตัวนะฮะทางหลังบ้านของเปิ้นพี่น้องไตยองนะครับอ่าซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะฮะก็อาจจะมืดนะฮะบักเข้าไปแล้วครับก็ผมกลับมาผมจะลงไปด้านล่างนะครับรู้สึกว่าปีนี้เปิ้นจัดบ้านจำลองได้ได้อลังการมากนะครับนะฮะที่ผมพาท่านมาชมนี่เป็นด้านบนนะฮะเอาลองไปลงไปชมด้านล่างกันนะครับ บ้านของพี่น้องไตยองก็จะเป็นบ้านยกสูงหน่อยนะครับ เป็นบ้านสูงหน่อยนะครับ นี่จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ ก็ด้านหน้านี่ก็ประดับตกแต่งค่อนข้างจะอลังการนะครับเนาะก็เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ โดยเฉพาะบ้านสันตังหลวงเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จเมื่อล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อปีนี้เองครับปีหกสามเนี่ยฮะก็พี่น้องชาวไตยองสันตังหลวงนี่เป็นสมาชิกของโครงการพระราชดำรินะครับ ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิรินะฮะในเรื่องเกี่ยวกับปลูกผักปลอดภัยนะครับ ปลูกผักปลอดสารพิษต่างๆนะครับ ก็จะมีพันธุ์พืชพันธุ์สมุนไพรอย่างต่างๆนะฮะเนาะอ่าเป็นการแสดงภาพการรับเสด็จครั้งล่าสุดนะฮะสมเด็จพระเทพเสด็จมาที่บ้านสันตังหลวงนะฮะก็นี่ก็จะเป็นการแสดงผลิตภัณฑ์ จุดเด่นของบ้านนี่ก็จะเป็นพวกหัตถกรรมแฮนด์เมดนะครับ เป็นผ้าทอผ้าปักกระเป๋าย่ามเสื้อผ้านะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าวันนี้เปิ้นได้นำผลผลิตผลิตภัณฑ์ของเปิ้นนะครับ งานแฮนด์เมดเนี่ยมาโชว์แบบอลังการมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงมุมนี้ก็จะเป็น สวน อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ โครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เพื่อต้องการที่จะอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อเก็บ รักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ เพื่อแจกจ่ายให้ราษฎรผู้ประสบภัยต่างๆ ก็จึงมีโครงการพระราชดำริขึ้นมา คือโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะฮะของสมเด็จพระเทพนะครับ เพื่อสนองพระราชปณิธานนะครับของในหลวงรัชกาลเก้านะฮะ ก็จะมีพืชผักสวนครัวต่างๆนะฮะ หลายชนิดนะครับ ก็จัดแสดง ไว้ตรงนี้ตัวนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชครับ อ่าผมพาท่านมาดู ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องน้อยนะครับ ก็จะมี พี่น้องแม่บ้านก็จะมีอาชีพ ทอผ้านะฮะก็จะมี ผลผลิต ผ้าทอต่างๆมากมายนะครับ
ตัวอยู่ไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
จันทร์อังคาร
เป็นตัวอย่างนะ
จันทร์อังคารอังคารก็มีมา
ตัวนี้ก็
แต่มันเหลือคนเดียวของ
ผ้าขาวม้าก็มีนะ ตรงด้านขวามือของนี้จะท่านจะเห็น การตอก ตอกเส้นนะครับ เป็นการรักษา ผ่อนคลายนะครับ อาการปวดเมื่อย ก็จะมี อันนี้มี ลูกค้ามาอุดหนุนอยู่นะ เป็นการนวดแล้วก็ ตอกเส้นตัวนะครับ
เอาไม่ไปกินข้าวได้ละมา จะได้เนี่ย น้ำพ่อไปกินเดียว
ซื้อมาให้ลูกค่ะ
งั้นอยู่นี่เนาะพี่กินหมูกระเทียมเนาะ เดี๋ยวซื้อใส่กล่องมาให้นะ
รู้สึกกำมือหน่อยสิคะ ดีขึ้นไหมคะ โล่งขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวเอาท่านั่งอีกทีนะคะ <laughs> เดี๋ยวท่านั่งอีกทีนึง พักมันก่อน อ่ะพักแขนไปข้างหน้า ไม่ต้องเกร็งนะคะปล่อยตามสบาย
อันนี้จะเป็นผ้าปักด้วยมือนะครับ นะครับ เป็นปักแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านนะ การทำมาหากินนะครับ
นี่ออกไปงูไหมคะ ออกไหมเอ่ย
ก็ตัวนี้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ต่างๆของพี่น้องชุมชนนะ ก็จะเป็นงานแฮนด์เมด
อาจารย์สุพจน์ยังไม่หลวง
แต่ว่า
ธนาคาร
ดูแล้วก็ดีมีคน
ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องบ้านสันทางหลวงมีอย่างพ้องครับ
ไหนเจ้า หลักๆก็จะเป็นงานผ้าต่อผ้าปักเจ้า ที่ขึ้นชื่อตอนนี้ก็จะเป็นผ้าปัก แล้วก็เป็น เอ่อ ผักปลอดสารพิษเจ้า เพราะว่าที่ชุมชนทำงานร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชสรรพธรรมผลผลิตเจ้า
บอกเป้าแกนเนาะ
เจ้า เป้าในถนนคนเดินเนี่ย
โอเคโอเค
แอ่วผ่อก่อนได้เจ้า
เดี๋ยวขอไปกินข้าว
ครับ ขอบคุณครับ
แต่ร้านนั้นบอกมาขายแล้วมั้งเนาะ
ผ้าทอแล้วก็
เปล่า ไม่ได้ได้ขายก็จะไปสั่ง
อันหลังคือลูกมันแต่มันงาม
ได้ขายมากเลยก่อน
ตูจะแกนกันอย่างนั้นจ่องแอวปก
ก็จะเป็นผ้าทอ สวยๆงามๆทั้งนั้นแหละครับ
กับ
งานฝีมือนะฮะ
อาจารย์ก็ กูกูกีราคี
แฮนด์เมดนะครับล้วนๆเลยนะครับ
ทำไมมันออกม่วงอ่ะ ไปไม่ใส่นะเตรียมไม่ก่อน ไม่ใส่เลย ภาษาอาขาเหรอ อ๋อ บอก
ก็วันนี้ตอนค่ำนะครับ ก็พี่น้องไตยองนะครับ สันทางหลวงนะครับ ก็จะมีการแสดงวิถีวัฒนธรรมประเพณีไตยองนะครับ ก็คือประเพณีการแห่โคตานนะครับ แล้วก็การฟ้อนการรำศิลปะต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของพี่น้องตัวนี้นะฮะที่บริเวณด้านหน้าบ้านจำลองตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนบ่ายนี่เย็นๆนี่ก็จะมีคนกันคึกคักแน่นอนตรงนี้นะ แต่ช่วงนี้กำลังเตรียมการกันอยู่นะครับ ก็อาจจะยังคนอาจจะยังบ่บ่คึกคักเทื่อ จะได้ก็คอยติดตาม หรือว่าไปเยี่ยมเยียนชุมชนสันตังหลวง ชุมชนไตยองได้นะครับ ที่บ้านสันตังหลวงอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับผม ผมยุทธภูมินามวงศ์เพจคนเหนือครับผม สวัสดีครับ
บ่เมินมีเรื่องลือเช้า ลูกสาวอีต้วยป้อใจ วิคำเลยอยู่ วิคำเลยอยู่ คนเดียวเปลี่ยวดาย.